แบบนี้เป็นไง
ไม่ได้ หน้าตาดูมีความสุขเกินไป ข้าอุปการะบุตรไม่ได้มาเปิดสมาคมสักหน่อย
งั้นคนข้างๆล่ะ พอได้ไหม
ผอมไป ดูหน้าหม่นหมองกลัวเลี้ยงไม่เชื่อง
นี่ล่ะ
เด็กยังเด็กไปหน่อย หากรอจนโต มีอำนาจครองบัลลังก์เกรงว่าคงจะฆ่าจะตายก่อนแก้แค้น
คนนี้กำลังดี
ว้าว เจ้ากล้าชี้หน้าองค์ชายใหญ่ของสนมหรือ อยากตายหรือไง นี่เราเลือกองค์ชายอยู่นะ ไม่ได้ซื้อปักซื้อปลา เจ้าไม่ถูกใจสักคนเลยหรือ เอาละรู้แล้วนะ ถ้างั้นก็เลือกเขา
แม่แท้ๆขององค์ชายสี่ตายตั้งแต่ยังสาว ถูกสนมอุปการะเลี้ยงดู2 ปี ก็ส่งต่อให้ผู้สูงศักดิ์
เด็กคนนี้ช่างถูกชะตาข้าเสียจริง ดีดนิ้วคิด
วันนี้แม่นมก็ให้อดอาหารอีกแล้ว หิวจังเลย แม่นมที่ดูแลที่นี่อยู่ไหนรึ หือ
เจ้าคืออวิ๋นหลิงใช่หรือไม่ ข้าคือสนมซูแห่งราชวังเจียงซี
สวัสดีขอรับ สนมซู กระวนกระวาย
บ่าวขอคารวะสนมซู
ฮ่าซูเฟย
เจ้าอยากช็อตตายอีกรอบใช่ไหม สนมซูเพคะ เจ้าคือแม่สนมผู้เลี้ยงดูองค์ชายสี่หรือ ฮ่องเต้มีองค์การให้ข้าอุปการะองค์ชายสี่ เจ้าเก็บของเสียให้เรียบร้อย ตามข้าไปที่ราชวังเจยซี เพคะ ข้าลืมถามเจ้าว่าเต็มใจจะไปตำหนักสนมซูไหม
ข้า
แม่นางวางใจเถิด องค์ชายสี่เต็มใจกับท่านอยู่แล้วเพคะ บังอาจผลักองค์ชายได้ยังไง ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง บังอาจนัก ข้า ลากบ่าวนี้ออกไปมือไหนที่ผลักองค์ชายให้ตัดมือนั้นเสีย แม่นาง ได้โปรดไว้เมตตาข้าด้วยเถิดแม่นาง ทำไมใจอ่อนเลย
เปล่าขอรับ
เจ้าจงจำไว้ให้ดี เจ้าเป็นองค์ชายผู้สืบสมบัติของฮ่องเต้ และเป็นลูกบุญธรรมของข้า สนมซูลู่เฟย ไม่มีใครหน้าไหนมารังแกเจ้าได้ เจ้าต้องเรียนรู้การเป็นองค์ชาย
ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังขอรับ
หมาน้อยที่แสนดีจะถูกเลี้ยงให้เป็นหมาป่าเจ้าเล่ห์เหลี่ยมซะแล้ว เจ้าจะไปเข้าใจอะไร ไม่ต้องรอให้ลูกของหลิวลู่เหยียนเป็นอะไรไป เด็กนั่นก็ต้องโดนยายแก่นั่นฆ่าตายก่อนอยู่ดี เจ้าก็เลยเลี้ยงเขาแล้วหรือที่แท้เจ้าก็เป็นคนดีนี่นะ
อึ
เจ้าคิดมากไป องค์ชายพวกนั้นล้วนเป็นลูกกระจอกของลูกชายหลิวลู่เหยียน
อืม
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าก็เลี้ยงดูองค์ชายที่ไม่มีโอกาสต้องเข้าสนามรบดีกว่า บางทีอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็ได้
เงาเงาเงาขมับกินอย่างเสือหิว
เด็กน้อยผู้โชคร้ายคนนี้ทนหิวมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่นี่รู้หรือยัง ทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมข้าไม่ร่วมโต๊ะกับเขา จะว่าไป เรื่องที่ข้าอุปการะองค์ชายสี่คงเผยแพร่แล้ว หลิวลู่เหยียนคงเริ่มทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ขอเชิญท่านพี่ร่วมงานเลี้ยงคืนนี้
<laughs> งานเลี้ยงหงหมินอะนะ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยฮะ นางงูพิษจะทำอะไรกับเรากันนะ คิดว่าก็คงเปิดโปง เรื่องที่ข้าแอบปล่อยราชโองการปลอมและอุปการะองค์ชายสี่โดยไม่ได้รับอนุญาต
เจ้ารีบหาวิธีแก้เถอะ จะว่าไป เราเป็นคนถือบทนี่นาทำไมเราต้องมาเลี้ยงเด็กด้วยล่ะ เราควรจะแต่งตัวสวยๆไปมัดใจฮ่องเต้มากกว่านี้ไม่ใช่หรือ
ซูซู เจ้าเคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหม แม่หวังพึ่งบารมีมีลูก ท่านแม่รู้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ปลอมพระราชโองการมีโทษตัดหัว สนมซูคงไม่โง่ เสื้อหลูเซี่ยก็เป็นคนโง่เช่นนั้นแหละ ก็แค่พึ่งหน้าตากับครอบครัวเข้ามาเป็นสนม แต่ฮ่องเต้ปฏิเสธนางลึกๆ ข้าก็แอบกระด้างใจ ครอบครัวของนาง หากนางมีสมองสักหน่อย ก็คงรู้ตัวว่าเก็บห่างทำตัวเป็นให้เป็นคน และผลก็คือ นางดิ้นเป็นหมาแถมยังปลอบราชโองการอย่างอุปการะองค์ชาย ท่านแม่ฉลาดจริงๆ หากเรื่องนี้หลุดออกไป แม้แต่ครอบครัวของนางสนมซูก็คงซวยไปยกใหญ่กันแน่ งานเลี้ยงค่ำนี้เตรียมชุดกระโปรงขาวนวลให้ข้าด้วย ฮ่องเต้ชอบดูให้ข้าแต่งสะอาดหูสะอาดตา เพคะ
สนมซูเสด็จ
ต้องรีบกู้ตำแหน่งซูกู้เฟยซะแล้ว ข้าไม่อยากให้คนเรียกว่าสนมผ้าอนามัยอีกต่อไปละ
ฮะ
พระสนมซูแต่งตัวสวยมาก นี่เป็นการแต่งหน้าแบบใหม่หรือ ดูสีหน้านางดีขึ้นมาก ท่านพี่มาช้าขนาดนี้ น้องนึกว่าท่านพี่ไม่ยอมมางานเลี้ยงเสียแล้วเสียอีก เจ้าทำเรื่องอะไรให้ข้าไม่พอใจงั้นหรือ หากไม่ก็อย่าเอาแต่พูดจากลมควรเช่นนี้เลย มันต่ำนะ ฮ่องเต้
ซูลู่เฟย
ข้าคิดว่าเจ้าบีบน้ำตาเป็นคนเดียวหรือไง
เจ้า
ข้าไม่ได้ร้อง ข้ามีลูกชายแล้ว ข้ามีอะไรจะต้องร้องไห้ล่ะ
ลูกชาย
ฝ่าบาทก็ได้ยินว่าวันนี้ท่านพี่ สับสน เรื่องนี้จะต้องให้นางพูดออกมาไม่ได้ เอ๊ะ
เจ้าพูดว่าเจ้ามีลูกชายงั้นหรือเกิดอะไรขึ้น
คือว่าข้าอุปการะองค์ชายสีหลังจากวันนี้เขาคือลูกชายของข้า ท่านเคยรับปากข้า บอกว่าข้ามีลูกไม่ได้ ข้าก็สามารถรับอุปการะบุตรของสนมนางอื่นได้ ท่านพูดเองกับปาก
เหล้าพิษทำให้ร่างกายเจ้าไปแล้ว หากมีบุตรไม่ได้ จงรับอุปการะเอา
ไม่ ข้าไม่อยากมีลูกของข้าเท่านั้น
เรื่องนี้ข้าไม่ว่า แต่
แต่ข้าได้ยินว่าท่านพี่เอาราชโองการไปปรับตัวเขามา ไปรับตัวเขามา เจ้าได้ยินใครพูดหรือ ข้า <coughs> เอาใหม่ ข้าให้คนเผยแพร่คำพูดของฮ่องเต้ ทำไมเจ้าถึงเอาแต่คิดว่าฮ่องเต้ไม่ได้เป็นคนเขียนราชโองการ หรือว่า เจ้ามีบุตรเป็นรัชทายาทแล้วคิดมาล้ำเส้นหรือ ข้าเปล่า ข้าเปล่าจริงๆนะเพคะ ข้าได้ยินบ่าวในเรือนที่ท่านพี่พูดว่า ท่านถือพระราชโองการมาบอกว่าท่าน สามารถรับอุปการะบุตรได้ อ๋อ หากพูดเช่นนี้แสดงว่าเจ้าสืบเสาะเรื่องตำหนักข้า ฮ่องเต้นี่หรือหญิงที่ท่านยกย่องว่าเป็นผู้รู้หนังสือ
สนมหลิว เจ้าล้ำเส้นเกินไปแล้ว
ฝ่าบาท คุกเข่าลง เอาวิธีแบบนี้มาล้มข้างั้นหรือ น้องหลิวปาปา อย่าให้ คงผิดหวังในตัวเจ้า ซูลู่เซี่ย
ใครไม่อยากให้ผมใส่เอฟเฟกต์ก็เม้นได้